เกาะที่อันตรายบนโลกนี้เนี่ยมันมีเกาะอะไรกันบ้างนะแล้วเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นนานที่สุดกว่าจะจบเนี่ยคือเกมอะไรกันส่วนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะเป็นใครกันนะแล้วการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันมีอยู่จริงๆไหมไปที่ผมจะมาหาคำตอบมาเล่าให้ฟังกันดีฟ้า Aricano ขอกลับมาแล้วนะครับกับช่องคนเหงาอริกาโน่ของเจมส์ Aricano ครับ กลับมาแล้วนะครับวันนี้กับรายการมันเป็นยังไง รายการที่จะมาค้นหาทุกๆอย่างในที่คุณอยากรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะ ส่วนใครนะครับที่มีคำถามอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมแต่ว่ารอนานหน่อยนะ ส่วนถ้าคำถามไหนเนี่ยที่มันไม่ได้ออกคลิปนะแสดงว่าผมหาคำถามนั้นไม่เจอนะผมก็ขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับแล้วใครนะฮะที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะแล้วยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะมันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไงกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะฮะไปช้าๆลีลาไปเรื่องแรกกันเลยดีฟ้า เรื่องแรกของวันนี้นะจ๊ะมีบุคคลขี้ใส่คนแรกเนี่ยเขาได้ถามมาว่าเกาะที่อันตรายที่สุดในโลกครับ เกาะที่มันอันตรายที่สุดในโลกอะเหรอก็บนโลกนี้เนี่ยมันก็มีเกาะแบบว่าอันตรายหลายเกาะมากๆเลยนะเว้ยมันไม่มีแบบเกาะไหนที่แบบว่าที่สุดหรอกฮะงั้นเดี๋ยวผมจะขอว่ายกตัวอย่างมาสัก3เกาะละกันครับที่มันแบบเป็นเกาะที่อันตรายอันตรายบนโลกนี้เนี่ยเกาะที่มันอันตรายอันตรายเกาะแรกนะฮะก็คือเกาะเซอร์ซี่ซึ่งเกาะนี้นะฮะตั้งอยู่ในประเทศไอซ์แลนด์โดยเกาะแห่งนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นในปี 1963 เว้ยมันเพิ่งเกิดได้ไม่นานมานี้ก็คือไอ้เกาะนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดมาจากการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำเว้ยมันเลยทำให้ไอ้เจ้าลาวาเนี่ยนะฮะมันผุดขึ้นมาเหนือน้ำอ่ะแล้วก็ก่อตัวกันเป็นเกาะเว้ยที่มีขนาดความกว้างประมาณ 2.7 กิโลเมตรอ่ะมันเลยทำให้เกาะนี้เนี่ยนะฮะเป็นที่สนใจของนักวิทยาศาสตร์เว้ยเพราะว่าจะมาแบบศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเกาะของมันอ่ะแต่ว่าเกาะนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเกาะหวงห้ามเว้ยก็คือแบบเกาะนี้เนี่ยมีไว้เพื่อทำวิจัยเท่านั้นน่ะมีไว้แบบทดลองเท่านั้นน่ะห้ามไปเหยียบเล่นโดยเด็ดขาดอ่ะห้ามแบบนักท่องเที่ยวไปอ่ะเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้เว้ยไม่อันตรายได้ยังไงอ่ะโหยลาวานะเว้ยถ้าไปเกาะนั้นมันก็แบบซ้อมตกนรกเลยอ่ะ <laughs> มันก็คือลาวาที่ปะทุออกมาที่มันแบบยังร้อนๆอยู่อ่ะเอาง่ายคือถ้าจะไปเที่ยวเกาะนี้เนี่ยนะฮะก็เหมือนกับการไปซ้อมลงนรกแล้วล่ะฮะ แล้วก็มาเกาะที่ 2 ที่มันอันตรายอันตรายเนี่ยก็คือเกาะที่ชื่อว่าเกาะอินมาเดเควมาดาแกลนส์หรือขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะงูเว้ยก็ซึ่งเกาะนี้เนี่ยนะฮะตั้งอยู่ในประเทศบราซิลเว้ยก็คือชื่อตรงตัวมันเลยมันคือเกาะที่มีงูเป็นจำนวนมากเว้ยแล้วงูไม่ใช่งูธรรมดานะมันเป็นงูสายพันธุ์ Golden Lancehead Viper ซึ่งเป็นงูที่มีพิษแบบร้ายแรงสุดๆของโลกชนิดหนึ่งเลยเว้ยถ้าโดนกัดไปเนี่ยรอเวลาตายอย่างเดียวอ่ะ โดยเขาคาดไว้นะฮะว่าเกาะนี้เนี่ยมันมีงูพันธุ์เนี่ยอยู่ประมาณ 4-5,000 ตัวเว้ยแล้วเกาะเนี่ยมันแบบมีขนาดแบบว่าไม่ใหญ่มากอ่ะก็คือถ้าเราเนี่ยได้ขึ้นเกาะนั้นไปอ่ะแค่ก้าวก้าวเดียวอ่ะก็สามารถเจองูได้ถึง5ตัวแล้วอ่ะ มันเลยทำให้เกาะเกาะนี้เนี่ยนะฮะมีความอันตรายสูงมากๆเลยเว้ยแล้วก็เกาะอันตรายเกาะที่ 3 ของโลกนี้เนี่ยฮะก็คือเกาะที่มีชื่อว่าหมู่เกาะอิสุซึ่งตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเว้ยก็คือเกาะเกาะนี้นี่นะมันเป็นเกาะที่สวยงามมากๆเกาะหนึ่งของญี่ปุ่นเลยเว้ยแต่ว่าถึงมันจะสวยงามนะฮะแต่มันโหดร้ายกว่าที่คิดไว้เกาะเกาะเนี่ยเพราะว่าเกาะอิสุนี้เนี่ยนะฮะมันเต็มไปด้วยแบบว่าภูเขาไฟเต็มไปหมดเลยเว้ยซึ่งเมื่อประมาณปี 2000 เนี่ยนะฮะได้มีการเกิดการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟอ่ะมันเลยทำให้ต้องมีการอพยพคนทั้งหมดของเกาะเกาะนั้นอ่ะของหมู่เกาะนั้นอ่ะออกมาหมดเลยเว้ย และก็ต่อมาประมาณปี 2005 เนี่ยนะฮะทางการญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้อนุญาตให้แบบว่าคนเนี่ยสามารถกลับไปอยู่อาศัยได้แล้วนะแต่ว่าหมู่เกาะนั้นน่ะมันมีสารพิษจำนวนมากเว้ยจากแบบเถ้าถ่านของภูเขาไฟอ่ะมันเลยทำให้ถ้าจะไปอยู่เกาะนั้นเนี่ยนะฮะต้องใส่หน้ากากกันแก๊สไว้ตลอดเวลาเลยเว้ย โอ้โหเรียกได้ว่าต่อให้กลับไปอยู่ได้นะแต่ต้องแบบใส่หน้ากากกันแก๊สที่มันอึดอัดตลอดเวลามันก็ไม่ไหวป่ะวะมันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีอะนะเพราะมันอันตรายจริงๆเว้ยแบบสารพิษจากเถ้าภูเขาไฟเนี่ยมันอันตรายมากๆอันตรายมากๆอาจจะเป็นมะเร็งได้ไง มันเลยทำให้เกาะเกาะนี้เนี่ยนะฮะเป็นเกาะที่อันตรายเกาะหนึ่งของโลกเลยเว้ยก่อนนั้นแหละนะครับผมสำหรับเกาะที่มันอันตรายบนโลกนี้เนี่ยแล้วมันยังมีอีกหลายเกาะมากๆเลยนะเว้ยเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะถ้าใครอยากแบบว่าไปอ่านเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับเกาะที่มันอันตรายอันตรายบนโลกนี้เนี่ยมันมีแบบเกาะกินคนเกาะที่แบบเอาไว้สำหรับทดลองนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะมากๆเลยเว้ย เราไปอ่านดูได้เราไปอ่านดูได้ไปเรื่องต่อไปกันดีแฟ เรื่องต่อมานะคะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่2คนนี้เนี่ยเขาได้ถามว่าพี่ครับเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นนานที่สุดคือเกมอะไร เกมที่ใช้เวลาเล่นนานที่สุดเลยเหรอครับถ้าเป็นเกมพวกแบบ Minecraft หรือ GTA อะไรอย่างงี้ที่มันแบบว่าเล่นได้เรื่อยๆอย่างนั้นน่ะมันก็แบบว่าเล่นได้แบบว่าไม่รู้จบเลยฮะงั้นผมขอเป็นแบบว่าเกมที่มันแบบมีเนื้อเรื่องอะแล้วใช้เวลาในการเล่นเยอะที่สุดดีฟ่าอย่างนี้ดีฟ่าอย่างนี้ดีฟ่าซึ่งผมก็เอามา3อันดับเหมือนเดิมนะฮะอันดับที่ 3 ก็คือเกม Dragon Quest ภาค 7 ซึ่งเจ้าเกม Dragon Quest เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้วนะมันเป็นเกมแนวแบบ RPG อ่ะซึ่งเจ้าภาค 7 เนี่ยนะฮะเขาได้วางจำหน่ายเมื่อปี 2001 เว้ยแล้วก็เนื้อเรื่องหลักของมันเนี่ยนะฮะต้องใช้เวลามากถึง 106 ชั่วโมงเว้ยเพื่อที่จะให้จบเนื้อเรื่องหลักอ่ะ106 ชั่วโมงนี่คือเวลาเฉลี่ยเว้ยของคนหลายๆคนนะเอามารวมกันนะแล้วก็เฉลี่ยมันตกอยู่ที่106 ชั่วโมงเว้ย แต่ถ้าจะเล่นแบบว่าทุกอย่างของเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ257 ชั่วโมงเว้ยถึงจะแบบว่าเคลียร์เกมนี้ไปเลยอะคือแบบเล่นทุกอย่างที่มันมีแล้วอะ แล้วก็มาอันดับที่2นะฮะก็คือเกม Europa Universalis ภาค 3 ซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเกมแนว RTS เว้ยก็คือแบบสร้างเมืองจัดการทรัพยากรแล้วก็สู้รบอะไรประมาณนั้นนะแบบเกมแบบสร้างฐานอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยนะฮะวางจำหน่ายในปี 2007 ด้วยแล้วก็ต้องใช้เวลาการเล่นถึง 139 ชั่วโมงเว้ยเพื่อที่จะให้จบ quest หลักของมันน่ะ แล้วก็ถ้าจะเคลียร์ทุกอย่างในเกมเนี่ยนะฮะต้องใช้เวลามากถึง 609 ชั่วโมงเว้ย โอ้โห609 ชั่วโมงอ่ะก็คือแบบเคลียร์ทุกอย่างอ่ะที่มันมีให้เล่นหมดแล้วอ่ะเยอะจริงๆเยอะจริงๆแล้วก็มาถึงอันดับที่1สำหรับเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นนานที่สุดนะฮะก็คือเกม Monster Hunter ภาค Freedom Unite เราก็รู้จักกันแล้วใช่ไหมฮะว่าไอเกม Monster Hunter เนี่ยมันคือเกมอะไรมันก็คือเกมล่าแย้เนี่ยแหละฮะเป็นเกมแบบ Action RPG อ่ะซึ่งเจ้าภาค Freedom Unite เนี่ยนะฮะวางจำหน่ายในปี 2009 เว้ยโดยต้องใช้เวลาเล่นทั้งหมด150 ชั่วโมงเว้ยเพื่อที่จะให้แบบว่าจบเนื้อเรื่องหลักของมัน 150 ชั่วโมงนี่ก็ตีไปประมาณ6 วันน่ะ <laughs> เกือบอาทิตย์อ่ะ <laughs> 6 วันถึงจะเล่นเกมเกมนี้จบเนื้อเรื่องหลักอ่ะ นานไม่นานนะเงยแล้วก็จะต้องใช้เวลามากถึง458 ชั่วโมงอ่ะเพื่อที่จะให้แบบว่าเคลียร์ทุกอย่างในเกมใช้เวลาโคตรเยอะถ้าแบบว่าคำนวณแบบวันหนึ่งนะคนหนึ่งอ่ะเล่นเกมประมาณ4อ่ะตีไปวันหนึ่งเล่นเกมประมาณ5 ชั่วโมงต้องใช้เวลามากถึง30 วันเลยเว้ยกว่าจะจบเนื้อเรื่องหลักอ่ะ วันละ5 ชั่วโมง10 วันก็คือ50 ชั่วโมง30 วันก็คือ150 ชั่วโมงอ่ะประมาณเดือนหนึ่งเล่นจบอ่ะถ้าเล่นเกมนี้วันละ5 ชั่วโมงนะ <laughs> เรียกได้ว่าเล่นยาวๆเลยฮะ <laughs> ก่อนนั้นแหละนะครับผมสำหรับเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นนานที่สุดนะจ๊ะเท่าที่ผมหาเจอนะ ไปเรื่องต่อไปกันดีฟ้า เรื่องต่อมาอีกแล้วนะจ๊ะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่3คนนี้เนี่ยเขาได้ถามมาว่าพี่ครับขอคนที่มีแรงเยอะที่สุดหน่อยครับ แบบคนที่มันแข็งแกร่งที่สุดในโลกใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วเว้ย ชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะก็คือคนที่ชื่อว่าพอลทัพเพน นะฮะซึ่งเขาเนี่ยได้รับฉายาว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในปี 1915 เว้ยจุดเริ่มต้นของคุณทัพเป็นเนี่ยนะฮะเริ่มมาจากเขาเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำเว้ยที่แข็งแกร่งที่สุดในเยอรมันเว้ยและเขาเนี่ยนะฮะยังได้แชมป์ยกน้ำหนักของประเทศเยอรมันอีกด้วยมันเลยทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องแบบพละกำลังที่มาก โดยสถิติที่เขาเคยทำไว้เนี่ยนะฮะก็คือเขาเนี่ยสามารถยกคนพร้อมกันได้มากถึง32 คนเว้ย ซึ่ง32คนนั้นน่ะน้ำหนักรวมกันได้ประมาณ 1,500 กิโลอ่ะ 1,500 กิโลอ่ะยกคนโอ้โหแรงโคตรเยอะ <laughs> แล้วก็ผลงานที่แบบว่าทำให้เขาเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเลยเว้ยก็คือเขาเนี่ยนะฮะสามารถยกวัวที่มีขนาดโตเต็มที่เว้ยได้2ตัวซึ่งน้ำหนักของน้อนวัว2ตัวนั้นน่ะมีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่ 2,064 กิโลกรัมเว้ย2,000 กว่ากิโลอ่ะ <laughs> ซึ่งไอการยกวัว2ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาเนี่ยต้องใช้ตัวช่วยนิดหน่อยเว้ยก็คือเขาเนี่ยนะฮะต้องไปยืนอยู่บนนั่งร้านเว้ยที่มีความสูงอยู่พอประมาณน่ะคือแบบความสูงสูงกว่าวัวและก็มีแท่งเหล็กอ่ะผูกกับตัววัวไว้อ่ะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถยกวัวขึ้นมาได้ง่ายๆอ่ะ โคตรแข็งแรงอ่ะสามารถยกน้ำหนักได้ถึง 2,000 กิโล ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแบบว่าคนทำลายสถิติเขาเยอะแยะแล้วล่ะฮะ ที่ผมเอาคนนี้มาพูดเพราะว่าเป็นตำนานคนหนึ่งไงที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอ่ะมันก็มีหลายคนนะฮะที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆแบบลากรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เราเคยเห็นกันอ่ะอันนั้นผมว่ามันแบบธรรมดาไปอ่ะมันแบบไม่คลาสสิกอ่ะแต่นี่มันคลาสสิกดีไงแบบภาพมันเก่าๆแล้วแบบยกคนยกวัวอะไรอย่างเงี้ยมันเท่ก่อนนั้นแหละนะครับผมสำหรับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะฮะไปเรื่องท้ายท้ายสุดดี เรื่องท้ายท้ายสุดของวันนี้นะฮะมีบุคคลขี้ใส่คนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ถามมาว่าพี่ครับการข้ามเวลามีจริงไหมครับการเดินทางข้ามเวลามันมีจริงหรือเปล่าเหรอถ้าถามว่ามันมีจริงๆไหมเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะยังไม่มีการเดินทางข้ามเวลาได้จริงๆเว้ย มันมีเป็นเพียงแค่แบบทฤษฎีเท่านั้นนะที่แบบนักวิทยาศาสตร์เขาคิดมา ก็คือมันไม่มีจริงฮะในปัจจุบันนี้นะมันยังไม่มีจริงเว้ยการเดินทางข้ามเวลาแบบ time machine อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีจริงมันยังไม่มีจริงแล้วก็รูปต่างๆในออนไลน์เนี่ยแบบใน TikTok ในแบบ Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่ามีแบบคนข้ามเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าโคมลอยอะฮะมันไม่มีแบบว่าหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเนี่ยเดินทางข้ามเวลามาจริงๆเว้ยแต่อนาคตนะผมเชื่อว่ามันมีอยู่แล้วล่ะฮะการเดินทางข้ามเวลาเนี่ย time machine เนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะผมเดานะน่าจะอีกประมาณแบบ 200-300 ปีอะกว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถสร้างเครื่อง time machine ได้อะโหกว่าจะถึงตอนนั้นกูไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยตายเป็นปุ๋ยแล้วไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว <laughs> ก็สรุปแล้วนะฮะการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันเป็นแบบว่าเทคโนโลยีขั้นสูงเว้ยซึ่งมนุษย์ปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้เว้ยก็คือมันยังไม่มีจริงนะฮะในปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่มีจริงมันมีแค่ทฤษฎีมันมีแค่ในหนังอเวนเจอร์อะไรอย่างนั้นนะมันยังไม่มีจริงมันยังไม่มีจริงนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ ถ้าคุณดูจบไปแสดงคุณเหงาใช่ไหมผมว่าเหงาเหมือนกันเลยไปทำคลิปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่กับคลิปมันเป็นยังไงในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะฮิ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  ไว้เจอกันใหม่นะ